ยิ่งโตยิ่งหล่อถอดแม่มาเต็มๆ เปิดภาพ แมตต์ มาร์ค เหมา ลูกชายบัวชมพูฟอร์ด นับวันยิ่งโตยิ่งหล่อ คนอะไรสวยไม่ส่างจริงๆสำหรับนักร้องสาวเสียงหวานบัวชมพูฟอร์ด หรือบัวชมพูสหวัฒน์หลังจากหายหน้าหายตาจากวงการไปเป็นแม่บ้านให้สามีอย่างช้างสมประสงค์ และดูแลลูกๆทั้ง3อย่างน้องแมท น้องมาร์ค และน้องเหมา และเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับสวนอยู่กับธรรมชาติ ล่าสุดสาวบัวก็ได้เปิดภาพสุดอบอุ่นกับลูกชายทั้ง3คนที่เผลอแป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มกันหมดแล้ว แต่ยังติดแม่ไม่ห่าง และหากเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของสาวบัวก็จะเห็นว่าเธอมักจะสอนให้ลูกๆเก่งมีความสามารถรอบด้าน ทั้งการดนตรี กีฬา การวิชาการก็สำคัญ เรียกได้ว่าทั้ง3หนุ่มเติบโตมาอย่างมีคุณภาพแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ